นี่คือของไม่เคยเห็นน้ำมาเลย
แรงหน่อยครับแรงหน่อยแรงหน่อย มาไหลได้เลย
มันสูงมากแล้วคือน้ำมันไหลเร็วมาก ล่องแพพ่อห้ามมัน
ครับขอบคุณครับผม
คุณไหน
ครับครับ ได้อีกสักรอบดีเนอะ
วิดีโอนี่เป็นของตำรวจนะครับเรียบร้อย
ถามว่าทำไมมีนักเรียนครับ
บรรยากาศขณะนี้นะครับที่บริเวณน้ำปิงบริเวณใกล้ๆกับขัวเหล็กนะครับ ระดับน้ำก็มีปริมาณแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะนี้น้ำได้ล้นตลิ่งออกมาอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนนะครับ การจราจรก็ค่อนข้างที่จะ สัญจรไปมาอย่าง ลำบาก สักเล็กน้อยครับแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้นะครับ รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่เวลา